สวัสดีครับเดี๋ยวพามาดูแตงกวาที่ผมปลูกเอาไว้ข้างบ้านนะครับผมนะครับตอนนี้ มันกำลังงาม ครับอันนี้เป็นฟักทองครับผมนะครับซึ่ง ปลูกด้วยกันกับแตงกวานะครับนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มติดลูกแล้วครับผมเริ่มมีดอกออกมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ซึ่งมันจะเป็นแขนงออกมาแบบนี้ครับแล้วก็ติดลูก นะครับ แขนงนี้นะครับ ติดทุกข้อเลยครับผมนะครับติดดอก ทุกข้อเลยครับนี่ครับกำลังดกเลยครับเนี่ยมันมี เป็นข้อเป็นข้อมาแบบนี้ครับนี่ครับ ครับพอดีว่าเป็นมือใหม่ครับผมถือว่า ดกไหมครับแบบนี้ครับถือว่าผ่านไหม นะครับหรือว่าเราต้องตัดทิ้งไหมครับนี่ครับนี่ผมไม่ได้ตัดเลยครับผมก็คือปลูกปล่อยแบบนี้ครับ ปล่อยให้มันดกไปเลยครับผมนี่ครับก็คือ อ่าลดแค่น้ำอย่างเดียว แล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับผมนี่ครับถือว่าดกอยู่นะครับ นะครับ ครับพาชมบรรยากาศยามเช้าๆนะครับผมที่ ข้างบ้านนะครับผมนะครับพาเดินชม ดอกแตงกวานะครับ กำลังมีลูกให้กินครับผมนี่ครับ นี่ครับ ปลูกกินเองนะครับ กำลังเขียวเลยครับผมนะครับใบกำลังงามนะครับ เขียวขจีดีเลยครับผมยามเช้าๆนะครับ